ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับเพจตลอนทัวร์นะคะวันนี้เราพาทุกท่านมาตลอนกันที่ร้าน TERM SUK Cafe นะคะ แค่หน้าร้านก็เติมสุขให้จริงๆแล้วค่ะก็คือโอ้โห ร้านน่าเข้ามากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเข้าด้านในกันเลยนะคะ บรรยากาศภายในร้านก็ สวยหรูดูแพงมากเลยค่ะ TERM SUK Cafe นะคะก็เหมาะสำหรับมานั่งเล่นมาเซลฟี่หรือว่าอาจจะมานั่งทำงานก็ได้นะคะแต่เราจะเน้นไปทางเรื่องของเซลฟี่มากกว่านะคะนี่ก็จะเป็นเมนูของทางร้านนะคะ เมนูก็หลากหลายมากเลยนะคะ ทางร้านเขาจะเน้นไปพวก ขนมปังพวกบิงซูนะคะ เมนูก็หลากหลายมากเลยค่ะ นอกจากน้ำก็ยังมีขนมเค้กให้ทานด้วยนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน เลือกไม่ถูกเลยว่าจะกินอะไรดี ราคาไม่แพงด้วยนะคะ50 บาท60 บาท ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำที่เราสั่งนะคะลิ้นจี่โซดานะคะ เดี๋ยวเราขอจบท้ายคลิปไว้กับมุมเซลฟี่ต่างๆนะคะส่วนท่านไหนที่อยากมานะคะร้าน TERM SUK Cafe นะคะอยู่ที่อำเภอเมืองพิมายนะคะจังหวัดนครราชสีมานะคะร้านจะเปิดทำการทุกวันเลยนะคะ เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ